นี่
ครับเอา
เขาก็วัดผมผมบินขึ้นมา
มาวัดสิบเก้า
ครับยังบ่ทันได้
แนมไปเห็นคือเลขสิบสามนะครับอยู่หัวนี่
โอ้แต่แต่เพิ่นบ่ทันได้เอาขึ้นมาจากน้ำ
แม่นครับ
โอ้แนมอยู่ไกลๆนี่เห็นเลย
แม่นครับ
ป้าดเพิ่นให้โชคแท้เนาะพี่น้องถึงเบิดบ้าน
เนี่ยเอาเมื่อขึ้นกับหัวหัวโพนี่สามสิบเอ็ดบ่ออกมาแล้วสามหนึ่ง
มือมือเห็นนี่วันที่สิบสาม
สิบสาม
ครับ
ออกสามสิบเอ็ด
ออกสามสิบเอ็ด มือเอาขึ้นจากน้ำวันที่สิบแปด
วันที่แปดเมื่อวานนี่
ครับเอา
เขาก็วัดผมผมบินขึ้นมานี่
มาวัดสิบเก้า
ครับยังบ่ทันได้ไปแทกระยะที่ผมดูดหาดผมจะไปแทกที่มือกันนี่
ครับ
เพราะว่าสิบแปดเมตร
อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจนะครับท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับ วันนี้นะครับเรามาเกาะติดสถานการณ์นะครับ เรือโบราณนะครับที่นำขึ้นมาตอนนี้ นำมาถึงที่วัดแล้วนะครับเพิ่นก็ทำพิธีบอกเก่าเนาะเดี๋ยวเขาเข้าไปเบิ่งเนาะ เพื่อ มีโชคลาภน้ำเพิ่นเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันเลยครับ อ่า นี่นะครับ คนเฒ่าคนแก่ อืม นะพี่น้องเข้ามาแล้วคลิปนี้กับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับคนละไลค์คนละแชร์แชร์กันไปเยอะๆนะครับ เรือโบราณเพิ่งนำมาไว้ที่วัดนะครับเพิ่นอัญเชิญมาเนาะ ช่วงหัวค่ำ อ่ะเนาะ มาถึงวัดแล้ว มีถูกมีถูกจังไทยจะเหลี่ยมบอ อืม
ยังก็บอกไปข่าวคนฝันกันเรื่องแรงสามตัว คนมา คนมาทางไหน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 ทุกคน
สาธุสาธุ
เข้าได้ฟ้าได้เรือ
ถูกอยู่รถมีอยู่ ดูไปเลยในกระเป๋าลุง เดี๋ยว เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะให้แม่เราจุดธูปเสียงไทายให้นะเขา โอ้เพิ่นมาบอก บอกเก้าเนาะ นำมาถึงแล้วนะครับอ่ะนี่นะครับ
เขาฝันอ่ะ
เรือโบราณ
จะได้เก็บจะได้เก็บไม่เก็บยังหลอด
ล้อเขาฟันสิ
จะไปเก็บมาเก็บยังหลอด
อ่ะเพิ่นแล้วแล้ว ได้เนาะค่อยที่ได้โชคได้ลาภ
เจ้าบ่ต้องเบิ่งหยังดอก
ได้ตัวเลขแนวทาง
รถลากมันเข้าหาเนาะ
ฮะ เพิ่นคือจังว่าเก้าหา
ไปใส่ดอกไปนั่งเฝ้าอยู่นี่
โอ้ผู้ไหนนั่งเฝ้าอยู่นี่
นี่คนมีเส้นน่ะอยู่ไกลเห็นโตเลยนี่ล่ะนี่
ใส่ใส่โอ้ใส่ใส่ครับ
ว่าหยังว่าหยัง
ให้ให้ให้สัมภาษณ์จักหน่อยนะครับ อันเห็นเห็นเห็นจังไหนครับมือมือแรกที่เห็น
บ่ทันได้เห็นครับวันนี้
โอ้
วันนี้ท่านเห็น
แม่นครับ
วันที่แล้วเห็นจังไหน
แนมไปเห็นคือเลขสิบสามนะครับอยู่หัวนี่
โอ้แต่แต่เพิ่นบ่ทันได้เอาขึ้นมาจากน้ำ
แม่นครับ
โอ้แนมอยู่ไกลๆนี่เห็นเลย
แม่นครับ
อ่าเพิ่นให้โชคแท้เนาะ
วันนี้ไปเบิ่ง เอฟ ซี นะครับ
ฮะ
เชิญไปเบิ่ง เอฟ ซี เนี่ย
วันนี้บ่ทันได้เห็นครับ
บ่ทันได้เห็นบอกงวดนี่
บ่ทันได้เห็นบ่ทันได้เห็น
เอาลอง
เดี๋ยวค่อยสิเบิ่งรอเลขสิออกก่อนครับ
มื้อนี้มื้อนี้จุดธูปเสียงไทายให้จักดอกนะเป็นหยังว่าว่าไอ้เบิ่งเลขธูปเอาไหมได้บ่
วันที่แล้วได้หลายปานไหนครับ
ฮะ
บ่ได้บ่ได้
ฮะ
ซื้อลอตเตอรี่สิบสามสี่ใบ
โอ้ สิบสามได้สี่ใบ
ครับ
เอามันออกสามหนึ่ง
แม่น
ได้แต่ผู้อื่น
แม่น
แต่ว่าพี่น้องถึงเบิดบ้าน
ได้อายุยี่สิบ
อะไรอยู่
อ๋อ พี่น้องถึงเบิดบ้าน
เอาขอเพิ่นไหมขอเพิ่นไหมยังแรกๆเพิ่นสิให้อยู่เลย
มันบ่ถึงหลายก็เลยเศร้าซื้อก่อน
เตี้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันมือนี่กระเทือนมาเห็นกันแล้วนี่จุดจุดธูปเชียงไทยเห็นเนี่ยจะจะกลิ่มหาได้เป็นตัวเลขโชคลาภไหมเนาะเอา
เพิ่นเพิ่นสิไปขอให้นะ
อ่ะอ่ะ
เราจุดให้อยู่
อ๋อเดี๋ยวเพิ่นนี่จุดให้เนาะอ่ะอ่ะอ่ะ
คำนวณบ่ยากดอก
เอฟซีกะ แอดมินก็อยากให้ เอฟ ซี ได้เนาะ
คำนวณวันที่สิบวันที่สิบสามหัวโพนบ่
ครับเอาเอาเอาวางเลย
เมื่อวานนี่เอาขึ้นมาวันที่เท่าไหร่ เอาขึ้นจากน้ำพวกผมบินขึ้นเมื่อวาน
อ่า
วันที่สิบเจ็ดตัว
สิบแปดแม่นเลย
วันสิบแปดเอาขึ้นเอาขึ้นจากน้ำ
ทะเบียนรถเท่าไหร่กับคำนวณเท่านั้น
นี่ก็เก้าห้าเนี่ยทะเบียนรถกับปันเฮาจุดธูปได้
แปดกับสามนี่มันตัวเดียวกันเด้ที่ว่าพอแล้วสามหนึ่งกันบ่
ครับ
แปดกับสามตัวเดียวกัน
ครับ
มันหยาดที่เป็นที่แปด
เอาขึ้นวันที่สิบแปด
ครับ
ครับเอามาวัดนี่ได้มั้ย
แค่หัวโพซื่อๆนี่ออกไปแล้ว
มือมือเอามาวัดนี่ได้บ่เอาติ
เมื่อมาวัดมื้อนี้เห็นบ่
ครับ
มื้อนี้วันที่สิบเก้าสิ
วันนี้สิบเก้า
เออนั่นล่ะมันที่ไล่กันแบบนี้
เอาเอาขึ้นสิบแปด
ครับ
เอามาวัดสิบเก้า
แม่น
เอา เพราะว่ามันสิออกตัวไหน
ผมผมหวังว่าสิบแปด
โอ้สิบแปด
สิบแปด
แปดกับสามนี่มันตัวเดียวกัน
แปดกับสามตัวเดียวกัน
ครับ เมื่อขึ้นกับหัวหัวโพนี่สามสิบเอ็ดบ่ออกมาแล้วสามหนึ่ง
มือมือเห็นนี่วันที่สิบสาม
สิบสาม
ครับ
ออกสามสิบเอ็ด
ออกสามสิบเอ็ด มือเอาขึ้นจากน้ำวันที่สิบแปด
แปดเมื่อวานนี่
ครับเอา
ผมผมบินขึ้นมานี่
มาวัดสิบเก้า
ครับยังว่าท่านได้ไปแทกเลียที่ผมดูดหาดผมไปแทกที่มือนี่
ครับ
เพราะว่าสิบแปดเมตร
อืม
เนี่ยผมยังคำนวณนั่งดูดซ้ายคำนวณอยู่
ประมาณสิบแปดเมตรเรือลำนี่
ครับ เรือลำนั้นสิบแปดเมตร
โอ้ครับ
เลี้ยวขึ้น
สิบแปดเมตร
เวลาสิบแปดก็สิบแปดนี่เป็น
พอดีตรงกันกับมือเอามาวัดเออมือเอาขึ้น
ครับมือเอาขึ้น
ครับ
ผมนั่งคำนวณอยู่ตั้งแต่
โอ้ครับเอา
วันบินขึ้น
ครับอ่ะ
เพิ่นสิได้หลายนะ
แต่ว่าพ่อมักนี่สิบแปดเพราะว่ามันตรงกัน
เพิ่นคำนวณเพิ่นคำนวณ
สามสามกับแปดมันเป็นตัวเดียวกัน
สามกับแปดตัวเดียว
เก้าเก้ากับหกกับตัวเดียวกัน
ครับ
เพราะว่าเออ
เอาเอาเนี่ยเนี่ยเน้นๆเลยเนาะ
สิบแปด
สิบแปด อืมครับอ่ะ อ่ะพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะพ่อเป็นคนเป็นเป็นเป็นคนเอาเรือขึ้นเนาะ ครับเป็นคนเอาเรือขึ้น อ่าเราก็มั่นใจสิบแปดเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ต้องไปเอาอย่างไรเอาวันที่เอาวันที่เอาขึ้นเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับประมาณนี้แหละ
อ๋อครับผมอ่ะ
ครับเก้าห้า
กับเก้าหาเก้าหาเก้าหามาได้ใช่อีกเหรอพ่อโอ้ทะเบียนรถขนมานี่ทะเบียนรถเข็นมานี่เนาะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งทะเบียนรถจักหน่อยเนาะ อ่ะครับอ่ะอ่ะอ่ะนี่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 มาดูทะเบียนรถนะครับไปดูข้างหน้าจังก็สิเห็นพี่น้อง อ่ะ จะไล่ตาได้พี่น้องคลิปนี้แอดมินถือกล้องยางไปยางมาเนี่ยจักหน่อยอ่านี่มาดูชัดๆกันเลยนะครับทะเบียนรถนะครับ เออ พ่อเราบอกว่า
สามเก้าห้า
สี่สามเก้าห้าอ่าผู้ใดอยากเอาซี่ตัวนี้ไปตัดเอากะลองมาตัดได้ถ้าพ่อเราบอกว่าเก้าห้ากับสิบแปดวันที่เอาขึ้นจากน้ำนะครับ
แล้ววันที่เข็น
วันที่เอามาวัดก็คือวันที่สิบเก้านะครับอ่ะมีตัวเลขแค่นี้แหละครับพี่น้องไม่ได้เขียนให้เบิ้งเด้อ เดี๋ยวตั้งแต่จะขึ้นหน้าจอให้เบิ้งนะครับขึ้นหน้าจอให้เบิ้งอ่ะแคปไปเบิ้งเองก็ได้เนาะนี่คือทะเบียนรถที่บรรทุกมานะครับเป็นรถกระบะนี่แหละครับแต่ว่าเพิ่นใส่อันนั้นสู้ด้านหลังมาเนาะอ่ะ จะมีตัวเลขจังไหนอีกบ่
ขนมาสองคันนี่ผม
อืมโอ้ครับครับครับ
ไปท้ายเบิ่งคันนั่น
ครับ
ขนมาสองคัน
อ่า ดวงไผดวงมันเป็นว่า
ตัวนี้บ้านดอกเนี่ย
ตัวไหนสิ
ตัวไหน
เห็นบ่
ตัวไหนบ้าน ตัวไหน
สามห้าเจ็ด
อ๋อนั่น
สามห้าเจ็ดนี่ห้าเจ็ดนี่เห็นตั้ง
โอ้เพิ่นเห็นน่ะบ่เนี่ย
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
สาม
สามห้าเจ็ด
นี่ห้า
แล้วนี่
สามห้าเจ็ด
ตัวเดียวกัน
สามห้าเจ็ด นี่นี่สามนี่เจ็ดนี่ห้า
โอ้
แม่นี่ดีนี่เนี่ย
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
ใช่ไหมเห็นตัวเดียวกันละ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเบิ่งทางน้ำเราก่อนชัดๆก่อนเราสี่เบิ่งไหมก่อน ใส่ก็ครับเห็นเห็นตัวใดครับ
ห้านี่เจ็ดเนี่ยสามห้าเจ็ดนั่น
ใส่ใส่ครับสี่เบิ่งไหมเนี่ยครับ
นี่สาม
ตาดีเถอะ
นี่
เอาพี่น้อง
นี่ห้านี่เจ็ด
อืม
สามห้าเจ็ด
เอาพี่น้อง
สามเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดเอารถ
ห้าสามเจ็ดฮะว่าจังไหนก็
สามห้าเจ็ดมาเนี่ย
ฮะว่าว่าจังไหนก็ว่างั้น
สามห้าเจ็ด
เอารถงวดนี้มาดิ
นี่ห้านี่เจ็ด
ตาดีแท้
เออเอาเพิ่นเห็น แต่หลายคนหลายแต่สิเห็นเนาะครับเนาะเพราะว่าแต่ละคนเพิ่นก็เห็นบ่คือกันกับบ่ฮู้ว่าผู้ใดจะเป็นผู้มีโชคมีดวงเนาะแต่ว่า แต่ว่าสำหรับตัวเลขที่ สำคัญมื้อนี้ก็ตามที่พ่อเราบอกให้ฟังเนาะเอาขึ้นมาวันที่สิบแปดแล้วก็ แล้วก็มัน
ห้าสามตัวนั้นน่ะหกสี่ห้าสามน่ะคันนั้น
วันที่สิบแปด
เก้าห้า
มือที่เห็นเรือนี่คือวันที่สิบสามมันออกสามหนึ่งนะครับแล้วก็วันที่สิบแปดนี่มือเอาขึ้นจากน้ำนะครับ พอเราเลยบอกว่า เอาตัวตัวนี้ละเอาตัวมือเอาเรือขึ้นจากน้ำนี่ละแล้วว่าสิบแปดเด้อพี่น้องสิบแปดแล้วมาแกงเนาะแล้วก็ทะเบียนที่บรรทุกมาคือเก้า เก้าห้านะครับส่วนเพิ่นเห็นบ้างหัน สามห้าเจ็ด สามห้าเจ็ดเจ็ดห้าสามอ่าเพิ่นเห็นอยู่เนี่ยมักตัวใดก็เรียกเอาเด้อพี่น้องเอาแล้วแต่แล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะ ตัวเดียวกันสามห้าเจ็ดเจ็ดห้าสามตัวเดียวกันนี่
งามเลย
เริ่มเห็นเริ่มเห็นกันหลายคนแล้ว
สามเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดครับวันนี้ครับ
นะครับ
นั่น
เออเพิ่นเห็นด้วยกันบ่ เอาเว้า
แม่น
เว้าให้แน่ครับ
มันใจมันใจ
เว้าให้แน่ครับมั่นใจมั่นใจตัวใด
สามเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดงวดนี้
เออบานี่ เอา
สามห้าเจ็ดสามเจ็ดห้าเลยครับเด้องวดนี้นี่นี่เลยสามนี่เจ็ดนี่ห้า
นั่นนั่นนั่น
ฟันทุ่งบ่
เอาไม่เท่าเห็นบ่
แน่นอนครับ
แน่นอนครับอ้าวโอเคครับเพิ่นมั่นใจเพิ่นเนาะ
เบิ่งไหมเบิ่งไหมมั่นใจครับนี่
เอาเบิ่งไหมครับ
นี่สามเลยครับเด้อนี่สาม นี่ห้า ที่เห็นเลยนี่ วันนี้ไอ้ทะเบียนรถเพิ่นกะสามเก้าห้า
นั่น ใกล้ๆกันเนาะ
จอนเพิ่นที่เอาขึ้นมากะเก้าห้าเก้า
โอ้ครับเอา แต่ที่จริงฟังเบิ่งแล้วคือเลขหลายตัวเนาะที่จริงก็วนอยู่สามห้ากับเจ็ดกับเก้า น่าน โอเคเอา
อันนี้เลขเจ็ดห้าเขาเห็นตั้งแต่เมื่อวานนี่แล้ว
อ่าเจ็ดห้าเห็นตั้งแต่เมื่อวานนี่หันกันนะ
ใส่
เขียนใส่แป้นไว้
เขียนใส่ใจแป้นไว้นี่พูดแต่
เขียนใส่โตเพิ่นไว้
นะ
หัวกากซากเต็มอยู่
ไปตะเศร้าเนี่ยผมมีคนเขียนไว้
เขาขึ้นมาสวยๆเขียน
วันนี้คอยออกจากนี้ไปแล้วเอาผู้ใดเขียนไว้มาเลย
เขาขึ้นจากดูซ้ายมาเขียนเต็มอยู่มือเช้า
เลขห้าเจ็ดเห็นเจ็ดก่อน
สรุปแล้วตัวเด่นๆก็คือ
ห้าหรือสองห้า
เจ็ดห้านะครับเนาะเจ็ดห้าแล้วก็อย่าลืมสิบแปดที่พอบอกให้ฟังเด้อ อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ แอดมินนะครับเราจะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้พอกันไหมในคลิปหน้าสวัสดีครับ